สวัสดีครับผมนี่ก็อยู่กับผมเช่นเดิมครับกับซีกายครับผมนี่อยู่กับการ Anime Reaction เรื่อง Re:Creators กับตอนที่สี่ครับผมก็ตอนที่สี่เหรอตอนที่สี่ครับ <laughs> ก็ไม่เสียเวลาดูกันเลยผม ตอนที่สี่เนี่ยนะ โอเคสี่ครับสี่ ก็ไม่เสียเวลาดูกันเลยครับผมว่าเซลต้นคลิปขอไปจีเลยมานิดนึงครับแล้วก็ความเบอร์ขอไปครับผม มา ฝนตกป่ะ เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราปล่อยสักพักนึงนะมา โอเคครับผมมาอยู่กับตอนนี้ฮะมิจิโกครับผมอยู่กับตอนที่แล้วฮะตอนที่สามนะครับผม เป็นเพื่อนกับคุณเจ้าหญิงชุดทหารนั่นเหรอ ดูถ้าจะรู้จักที่นี่ดีจังนะ เอาค่ะ <laughs> วันนี้ฉันมีธุระกับโอโคคุบะแล้วอยากจะขอร้องเธอหน่อยนะ อ๋อ โอเคครับผมอลิทาเลียอลิทาเลียเฟเวอรี่ ชื่อของฉันไงล่ะ อ๋อ โอเคครับอ๋อสองคนนี้มาหาคนสร้างนะฮะนี่คนนี้ฮะ <laughs> เห็นแล้วอึ้งเลยทีเจอตัวจริง <laughs> อืมกำลังจะอธิบายว่าเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าวะทำไมรู้สึกว่าอึ้งเฮ้ยทำหน้าตกใจด้วยว่ะเกิดอะไรขึ้นวะ เกิดอะไรขึ้นกับผู้สร้างวะ <laughs> โอเค มาครับผมเพลงเปิด จะฟังเลยก็ได้นะมา แต่คงผมคงไม่ได้ยินเสียงแล้วเพราะว่าผมปิดปิดทั้งเสียงแล้วก็ภาพให้มันออกภาพที่อยู่ข้างล่างอ่ะออกนิดนึง ออกมันนิดนึงแต่ว่าจะเห็นอยู่เห็นซับอยู่บ้างเออ ก็ต้องขอไปจริงว่าผมกันลิขสิทธิ์มากผมกันลิขสิทธิ์เลยนะแต่ถ้าเปิดออกมาโดนแน่ครับ <laughs> เพราะผมเคยเจอแล้ว <laughs> อืมเพราะฉะนั้นใครถามว่าทำไมต้องปิดอะไรหรือปิดเสียงแล้วก็ถามจริงครับมันกันลิขสิทธิ์ผมกันลิขสิทธิ์ไว้เออ ก็ขอไปจริงผมอยากจะพูดหลายรอบไปแหละมันมีคนมาบ่นมา ซาจาเดดาอาชีเดซัมเบที่ยูบอยเดซัมเบทูมีดาอาเตฮาลิชิเตแบบนั้น ดาเลยโตซา ดูโด โดเซโดนานาเซเซเซเดโบอาจาโดโดไอดีโร The thing that I just think that's the thing to the ไปโจเซียวแต่สนาโดโดนาในก็ได้มาชีเดลนาไปบีบิสสวะ แต่คือใส่ love ชีวะติลาชู ติดปากไปแล้วเพลงอ่ะร้องได้อ่ะ คือเพลงมันร้องง่ายอ่ะไงเพลงของซาวาโนะสุดยอดทุกอันเนี่ย <laughs> อวยเอ้า ทำอะไรวะ ไปคนเดียว เกิดอะไรขึ้น จริงเหรอเนี่ย เออค่ะ โปรดิวเซอร์ของตัวแทนของโอเค คนวางโครงเรื่องของเกมน่ะ เสียชีวิตไปแล้วล่ะ อะไรกันอุตส่าห์ได้เจอทั้งที ก็เลยช่วงอายุสามสิบไปเกิดเรื่องแบบนี้คงไม่แปลกนะ เรื่องเหมือนจะเกิดอุบัติเหตุเหรอคะ มอเตอร์ไซค์ไปชนโดยคนไม่มีคู่กรณีอ่ะ แล้วไม่เธอว่าล่ะ เธอบอกว่าอยากอยู่คนเดียวน่ะ อยากลองจัดระเบียบความคิด ก็นะ อืมเดี๋ยวสักครู่นะครับ โอเค ครับดิฉันเข้าไปยุ่งมาเข้าหนึ่งหรือเปล่าคะเนี่ย เออไม่หรอกครับไม่ใช่ความคิดของคนมารีน่าหรอกนะถ้าเป็นแบบนั้นมาตั้งแต่เมื่อก่อนแล้วค่ะเวลาที่คิดว่าทำได้ดีแล้วมันชอบกลับกลายเป็นแย่ซะอีกฉันเนี่ย เป็นไรเนี่ยครับ <laughs> สาวแว่นเรา งั้นก็เถอะไว้ถึงพรุ่งนี้ก่อนนะ อืมไว้ถึงพรุ่งนี้ครับผมโอเคกลับมาแล้วที่ทำให้เป็นห่วง ขออภัยด้วยกัน ก็ช่วยไม่ได้นี่นะ อืม อืมอย่าคิดมากไปเลยนะ ขอบคุณสำหรับความห่วงใย โอเค ยังมีอย่างหนึ่งที่ยังจะขอโทษ มีสิ่งที่ฉันยังไม่ได้บอกทุกคน เป็นเรื่องที่สำคัญมาก อยากจะให้ช่วยรับฟังนะ ฉันกำลังมีปัญหาในการตัดสินใจ เซเชีย ที่จริงแล้วทั้งฉันและเธอก็เหมือนกัน มีความรู้สึกที่ซับซ้อนกับผู้สร้างของตัวเอง ฉันคิดว่าทุกคนก็คงจะรู้อยู่แล้วล่ะ เมื่อคืนแรกที่เธอได้เจอกับเธอคนนั้น เหตุผลที่ฉันไม่ตอบตกลงกับเธอคนนั้นมันก็มีเหตุผลอยู่ แต่ตอนที่ที่ฉันกำลังลังเลกับเป้าหมายที่เธอคนนั้นต้องการ ฉันกลับมีความรู้สึกอื่นเข้ามา ตอนที่ได้มองดูโลกของตัวเองกับกับคิดว่าผู้สร้างที่สร้างโลกทั้งสองนี้คิดยังไงกับโลกของฉันกัน ฉันเลยตัดสินใจที่กำหนดแนวทางของตัวเองหลังจากตรวจสอบเรื่องนั้น อ๋อ เออเอาอีกอะไรวะ ถ้าหากผู้สร้างของฉันเป็นคนที่ไม่มีความรับผิดชอบหรือคนไม่ดีก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าหากผู้สร้างของฉันเป็นคนคิดที่ไม่ซื่อกับโลกของตัวเองแล้วก็ ถ้าหากเป็นคนแบบนั้นคนสร้างโลกของฉันแล้วก็ อ๋อโลกของฉันเองก็คงหนีไม่พ้นการต่อสู้และกลับกลายเป็นโลกที่ไร้ซึ่งความหวัง ถ้าหากเป็นแบบนั้นแล้วก็ อืม ถ้าหากเป็นแบบนั้นแล้วก็ ฉันก็จะตั้งใจที่จะเฝ้าดูการทำลายล้างของโลกใบนี้ของทำลายล้างฮะจากฐานะผู้สังเกตการณ์ของการทำลายล้างโลกใบนี้ อืม อธิบายมาหน่อยดิอธิบายมาหน่อย ทำลายล้างโลกเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวนะไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยนะ พูดต่อเลย อืม โลกนี้มีเพียงสิ่งที่คอยพยายามทำให้ทุกสิ่งสมเหตุสมผลให้เกิดความสงบสุข สมเหตุสมผลเหรอครับ บางทีฉันและเซอร์เทียเองก็ได้รับความตีความไม่เข้ากับโลกใบนี้ แทนที่จะรูปแบบของสองมิติหลายมิติหรือแม้กระทั่งพิกเซล อืมนั่นเป็นขีดจำกัดของรูปแบบที่จะปรากฏตัวต่อหน้าท่านโซตะหรือคนอื่น โลกที่นี่โลกของสมบัติสมผลจึงเรียกว่าพลังพิเศษ หรือจะเรียกอย่างหนึ่งคือพลังของการฟื้นฟู แต่ว่าฉันไม่คิดว่าโลกนี้จะยืดหยุ่นพอที่จะรองรับเรื่องราวได้นับร้อยเรื่อง อ๋อ ที่เต็มไปด้วยความขัดแย้งและหล่อหลวมกับโลกนี้โดยไร้ซึ่งเหตุผลเสียได้ เหมือนกับพวกเรากำลังตอบโต้กันแบบนี้เนี่ย บางทีอาจส่งผลต่อสิ่งแต่โลกนี้แล้วก็เป็นได้นะ อ๋อ เออ ไม่ค่อยเข้าใจที่เรามาเท่าไหร่หรอกนะครับ เออ ไม่เข้าใจเหมือนกัน กำลังจะบอกว่ามีเรื่องที่ไม่ดีเกิดขึ้นกับพวกเรางั้นเหรอคะ โดยสรุปเลยนะ ความจริงแล้วคนที่ไม่ควรอยู่โลกนี้กลับอยู่ที่นี่ โลกที่พยายามสร้างเหตุผลทำให้เกิดความสมดุลสมเหตุสมผลขึ้นมานะ แบบนั้นใช่ไหมล่ะ ใช่แล้วล่ะ ก็อย่างแต่เหตุนะ อืม พวกเรากลับมีพลังพิเศษ ซึ่งมันขัดแย้งกับฟิสิกส์กฎทางฟิสิกส์ที่มันไม่ได้อยู่บนโลก เออ มันก็จริงเนาะ โลกนี้จะสร้างความสมเหตุสมผลได้ก่อน หรือการชนกันของโลกทั้งสองส่งผลกันก่อน ยังก็ตาม อ่า การชนกันของโลกนี้ กับการพบปะของพวกเราดำเนินต่อไปแบบนี้แล้วก็ เออ มันก็จริงกันเนาะ ถ้ามันเป็นแบบนี้ต่อไป อัตราของความยืดหยุ่นถึงขีดจำกัด และ และกลไกรักษาสมดุลของโลกนี้ก็จะพังทลาย อืม คือทั้งสองโลก คือทั้งสองโลกนี้อยู่ด้วยกันไม่ได้ใช่ไหม จนในที่สุดก็ถึงจะมีการ reset สำหรับโลกนี้ที่เป็นจุดกำเนิดของโลกทั้งหมด อ๋อ คือทั้งสองคนนี้ สองโลกนี้อยู่ด้วยกันไม่ได้จะเกิดการ reset กันใช่ไหมอ๋อ นั่นเป็นสิ่งที่ฉันคิดเอาไว้ reset เหรอคะ ฉันเรียกมันว่าการทำลายล้างครั้งใหญ่ อ๋อ เหมือนบิ๊กแบงอะนะ เดี๋ยวก่อนนะ ทำไมจะให้จู่ๆมา ถึงจะเคยรู้สึกแบบนั้นมาก็เถอะ แต่คิดเป็ดแต่ก็แบบนั้นเองสินะ มันเป็นแค่สมมติฐานของตัวฉัน ไม่อยากให้ตระหนกตื่นตระหนกโดยไม่จำเป็นนะ อีกอย่างถ้าวันนั้นมาถึง คงทำใจการยอมรับการทำลายล้างได้ง่ายกว่าถ้าหากไม่รู้อะไรต่ออะไรนะ เข้มแข็งกว่าที่คิดไว้สินะ ความเห็นของเธอนั้นถูกต้อง สิ่งที่ฉันอาจจะทำให้เธอรู้สึกเสื่อมเสียเกียรติ เอาเถอะยกโทษให้ยังไงซะตอนนี้ก็บอกแล้วนี่นะ เออแล้ว แล้วคุณเมเทโอล่าล่ะครับ เลือกที่จะทำไงต่อล่ะครับ เพื่อที่จะทำตามความรู้สึกของตัวเอง อืม เลยจะออกบางอย่างที่อยากจะลองอะ อะไรวะ หยิบเกมของตัวเองมาวะเมื่อวานฉันได้ลองไปเล่นตัวแทนของอวเคนมาตลอดคืนนะ อ๋อเกมของตัวเองใช่ไหมโอเคจนกระทั่งจบเกม เล่นเร็วเหมือนกันนะ วันเดียวเองเหรอนี่วันเดียว โอ้โห เล่นกันทั้งวันนี่จริงเดียวคืนเดียวเองเหรอคะโอ้คืนเดียววะเทพวะถ้าเป็นฉันขอบ้ายล่ะอาจจะให้มาเห็นตัวเองอยู่ในนั้นแล้วก็ เออ ก็จริงกันนะ โอเค อันนี้บัตรไอ้นี่ฮะ แทนที่จะมาเห็นภาพในตัวเองที่อยู่นี้มันออกจะน่าตลกอยู่เหมือนกันนะ ถึงจะไม่ค่อยเข้าใจก็เท่าไหร่ก็เถอะนะ แล้วเป็นไงบ้างล่ะ เกมนี้สนุกมากเลยล่ะ โอ้อยากเล่นแล้ววะ <laughs> ไม่มี พี เอส สี่ เสียดายวะแค่นั้นเองเหรอเท่านั้นก็เพียงพอแล้วล่ะ เขาสร้างโลกที่ฉันเคยใส่ใจรายละเอียด อืม แต่ก็พอบอกแล้วว่าเขาสามารถความสำคัญกับวิถีชีวิตของตัวละครในส่วนที่เราอาจจะมองไม่เห็น อืม ถึงแม้ตัวฉันเองจะถูกนำไปคัดลอกให้เกิดใหม่ในเกมอวเคนจนนับจนนับไม่ถ้วน แต่ถ้าหากยังมีคนที่เล่นเกมนี้แล้วก็ตัวฉันเองก็ขอถ่ายทอดเรื่องราวของความลับของซาเลตัสให้กับเหล่าวีรบุรุษ เพื่อที่จะช่วยโลกที่พังทลายนี้ต่อไป อ๋อ ตลอดไป และตัวฉันเองก็ได้ทบทวนดู และตอนที่ฉันสูญเสียความเป็นนิรันดร์ไป ฉันจะยอมรับโลกนี้ในฐานะตัวของตัวเองได้หรือเปล่า จะยอมรับคนที่สร้างโลกนี้ได้หรือเปล่า คำคมแม่งดีเว้ย ยอมรับเลย อืม พูดได้จากใจแล้วว่า ยอมรับได้ โอเค ยอมรับครับผม นี่ นิยายมัน <laughs> นิยายมันเองสองอันนี้ ของมันหมดเลย สิ่งที่ผู้สร้างได้มอบแก่ตัวฉัน ไม่สิ สิ่งที่มอบให้แก่โลกของฉันน่ะ คือสิ่งที่ฉันเชื่อมาตลอด อ๋อ ต่อให้มันแค่ความเพื่อบันเทิง แต่สิ่งที่เขามองให้ก็ไม่เปลี่ยนแปลงไป ฉันมั่นใจว่าเขาต้องรักโลกนี้นั่นแน่ และผู้คนเหล่านั้นได้สนุกไปกับโลกของฉันเองก็ได้หลงรักมันได้เช่นกัน ถ้าเป็นแบบนั้น ฉันเองก็อยากที่จะปกป้องสิ่งที่คนเขารักด้วย ถึงแม้ว่านี่จะเป็นหนึ่งในแผนที่เธอคนนั้น หรือใครก็ตาม อืม ข้อสรุปที่ได้ตัวฉันเองก็คือ อยากจะหยุดการชนกันของโลกทั้งสอง และทำให้ทุกอย่างกลับสู่ที่มันควรจะเป็น เหมือนกับตัวฉันที่พยายามหยุดความล่มสลายของโลกที่อาวาเคน อืม เอาวะ ค่อยยังชั่ว เดี๋ยวเรากลับนะ ไม่ถือว่าล่ะ อืม อืม นี่อุ้ย อุ้ย เสียงท้องใครเอ่ย อุ้ย เขินด้วยวะครับผมน่ารักมากผมครับ ขอโทษ เล่นจนเพลินไม่ได้กินหรือนอนเลย อาจจะเร็วไปหน่อย แต่อยากได้ข้าวเย็นนะ เอาวะนอกเรื่องละ พิซซ่าไหมล่ะ <laughs> มาครับผม ถึงแม้พรุ่งนี้โลกนี้จะล่มสลายไปก็ตาม หิวเลยกู แต่กองทัพเดินด้วยท้องกันนะ ขอขิงไหมคะ มีวาซาบิด้วยป่ะ คิดว่าไม่ <laughs> อร่อยไหมพวกมึง ไปพลาดเลยมาตรงนี้ อืม เบียร์ครับเบียร์ คือว่าการ เราทำร้ายครั้งใหญ่แหละ เป็นเป้าหมายของเจ้าหญิงชุดทหารคนนั้นแหละครับ เซเนเทียไม่กล้ากินเลย แต่อร่อยใช่ไหม ก็อาจจะน่ะ กินให้หมดก่อน <laughs> เอาโอเคเลย ถ้าอยากจะให้คาดเดาจากสิ่งที่เธอคนทำกันแล้วก็ แบบนั้นก็เป็นไปได้มากที่สุด ไม่เข้าใจเลยฮะ ถ้าอย่างนั้นทำแบบนั้น ตัวเองก็ต้องหายไปพร้อมกับคนอื่นด้วยเหรอสิ อุ้ย เป็นแรงจูงใจที่แปลกๆอยู่นะ ยูริเลยทีเดียว <laughs> ตบมือได้ไหม เออ ถ้าเธอคนนั้นคิดว่าคิดแบบจะเป็นยังไงก็ช่างเหรอคะ อืมหมายความว่าไงล่ะ กาแฟวะแล้วก็แบบเธอไม่สนใจทั้งโลกนี้เองโลกของตัวเองตัวเธอเอง เป็นที่พวกเธอไม่สนว่าตัวเองจะเป็นหรือตายน่ะ ฆ่าคนอื่นได้ไหมแต่ตัวเองจะตายงั้นสินะ จะเป็นเรื่องดีหรือไม่ดีตัวละครในเรื่องมักจะมีสิ่งที่เกินจริงอยู่ ทั้งในตัวของเซเลทีและตัวฉันเอง แต่ถ้าเขียนธรรมดาไปมันก็จะน่าเบื่อแย่นะ ขอโทษที่ธรรมดาไปแล้วกันนะคะอ๋อ แต่ว่าเท่าที่รู้ลักษณะของตัวละครของเธอคนนั้นไม่ซื่อตรง เพราะตัวเธอเองก็ไม่ได้บอกรายละเอียดเกี่ยวกับแผนการให้ฟังไงล่ะ ลักษณะท่าทางทัศนคติ คำพูดของเธอคนนั้นดูก็ไม่ปกติเป็นอย่างมากเลยอ๋อ คงต้องการทำลายล้างโลกนี้แน่แต่ก็ไม่รู้แรงจูงใจ แต่เท่าที่เห็นเธอคนนั้นก็ไม่น่าจะวางแผนทำลายโดยไม่มีแรงจูงใจนะ นี่พอจะเป็นความตั้งใจที่แท้จริงของเจ้าหญิงชุดทหารก็เลยอยากจะมีอะไรขอร้องทุกคนน่ะ เซเลเทีย ถ้าเธออยู่อยู่ด้วยเราก็ยังมีพอหนทางต่อสู้ได้นะ ฉันเองจะทำทุกวิถีทางเพื่อให้ตัวเธอได้กลับโลกด้วย เซเลเทียต่อสู้เก่งนะผมถึงจะไม่รู้ว่าตัวเองเหมาะสมที่จะพอเป็นผู้กล้าของเธอได้หรือเปล่าก็เถอะนะ แต่ก็ทำเท่าที่ทำได้แล้วกันนะเดี๋ยวกันดั้มมาอีกคนใช่ไหมถ้าโซตะถ้ามีโซบะถ้ามีละจนถึงท้ายที่สุดฉันเองก็ยังคิดว่าอยากจะให้พวกท่านช่วยเหลือนะ เพราะตัวคนเดียวมันก็สู้ไม่ได้นะยิ่งกว่านั้นที่มีตัวละครที่มีความสามารถมาปรากฏตัวในโลกนี้อีกอะ แสดงว่ารอยแยกของโลกนี้เริ่มการขยายตัว เวลาที่เหลือพวกเราก็น้อยลงไปอีก มีตังยี่สิบบาทต่อทนไปหน่อยเพื่อน หมายความว่าจะให้หาพวกตัวละครนอกจากพวกเธออีกสินะ แต่ว่ายังไงล่ะ นอกจากอย่างนั้นแล้วฉันเองก็ไม่รู้ว่าจะพาคนอื่นมายังไงด้วยนะ ถ้าหากพวกเขาอยู่ไม่ไกลพวกเราก็สามารถหาเจอได้กลิ่นอายของทางประสาทสัมผัสกับจุดเด่น ตอนนี้ไม่มีทางเลือกที่จะให้รอแล้วล่ะ สิ่งสำคัญตอนนี้ก็คือรักษาสภาพของโลกนี้ใบนี้เอาไว้ คงไม่ให้ความขัดแย้งบานปลายไปมากกว่านี้ และคุณจะจะยกสองโลกกำลังจะชนกันและแยกออกจากกันอีกครั้ง อ๋อ นี่เป็นเบาะแส สิ่งที่เกี่ยวโยงกับพวกเราทั้งหมดก็คือเจ้าหญิงชุดทหาร และตัวเธอเองก็เป็นตัวละครด้วย ว่าได้เป็นลูกคนของโลกนี้ อืม จำได้ปะ แต่ถ้าเป็นแบบนั้นแล้วก็ อุ้ยบีบไหมวะ Creator ว่าแล้ว คนที่สร้างเธอคนนั้นเขาต้องอยู่ที่ไหนสักแห่งบนโลกนี้ อืม อุ้ย ไอ้นี่วะ อืมเซคูเซเดอร์ เธอบอกว่าพวกเราจะถูกจับตัวโดยพระเจ้าเป็นผู้สร้างโลกของฉัน ตัวโกงแล้วมาแล้วพวกเราแก้ไขโลกของฉันมันเปลี่ยนไป มีคนอวยมีคนอวยตัวลายนะผู้สร้างของเธอ อ่าชายคนนั้นเป็นเหตุผลในการต่อสู้ในโลกนี้แล้วก็ผู้ชายคนนี้ก็ไม่จำเป็นการต่อฟื้นฟูโลกนี้แล้วล่ะ มีใครหลงรักตัวร้ายยังฮะนั่นเป็นพลังของพระเจ้าในฐานะผู้สร้าง เพราะงั้นฉันจะจึงให้ผู้ชายคนนี้เปลี่ยนโลกของฉันด้วยการเขียนของเขา แต่ก็ไม่เห็นมีอะไรเปลี่ยนไปอย่ายังกลับไปโลกมาจากไม่ได้อีกนะ ฉันต้องไปช่วยโลกจากสงครามนะ ต้องไปจัดการกองกำลังอันเทอร์เวนและยึดเมืองทั้งห้าให้ได้ไงล่ะโคเซเดอร์วะ จะโมเสียเวลาที่นี่ไม่ได้นะ มันเป็นความผิดของแกน่ะที่สร้างโลกเลวร้ายแบบนี้โกความสนุกอีกนะ อืม ละอายใจบ้างหรือเปล่าเนี่ย ตัวฉันเองก็รู้สึกละอายใจ ทั้งตัวเองมีผู้สร้างแบบนี้อุ้ยใจเย็นใจเย็นโคเซเดอร์ใจเย็น อุ้ยใจเย็น พูดความความด้วยทำตามใจปากดีนะถือทำฉันสูงส่งเหลือเกินเออคุณลุงนี่ว่ะโผล่มาอีกตัวแล้วค่ะ ทำไมไม่ลองหาความสุขกับโลกนี้สักหน่อยล่ะ ไม่เคยได้เจอคนแบบเธอด้วยสิถือปืนและถือเหล้าด้วยนอกเจ้าหญิงชุดทหารเลย อืม อยู่ตรงนั้นไปไม่ต้องมายุ่ง ไอ้ขี้เมา <laughs> โดนด่าไอ้ขี้เมาเลยว่ะเรียกได้ผลร้ายจังนะ ขนาดลูกสาวของตัวเองยังไม่เรียกกันแบบนี้เลยนะมีลูกสาวด้วยว่ะ ท่านอลิทาเลีย ฉันไม่ได้โกหกนะ ตัวร้ายเริ่มแล้วว่ะโลกนี้มันหนักแน่นดีนะ ผู้สร้างเองก็ต้องการที่ไหนสักแห่งบนโลกอะ ดั้งเดิมตามใจตัวเองสร้างมันให้พังทลายและทำลายมันไงล่ะ ถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปพลังของผู้สร้างก็จะมากยิ่งขึ้น อ๋อเพราะงั้นเราอยากให้ท่านช่วยเติมเต็มความธรรมดาของโลกนี้หน่อยนะ ท่านลิทาเลีย นี่แหละคือการช่วยโลกของท่านปรารถนาไงล่ะ อืมก็ตัวเธอเองก็อยากจะช่วยโลกไม่ใช่เรื่องง่าย อืมก็จริงอะนะแน่นอนฉันเองก็อยากจะช่วยโลก งั้นก็ตามนี้อ่ะแล้วล่ะ ถึงจะมีหลายวิธีที่เติมแต่งโลกนี้ก็ตามเริ่มง่วงแล้วใช่ไหมฉันเองก็เล่าเรื่องสิ่งเกิดขึ้นกับตัวละครที่ฉันทิ้งที่ทิ้งฉันไว้แล้วนี่นะ พวกเขาในขี้ขลาดไม่ยอมแนวทางในการปฏิวัติ และไม่ยอมรับความผิดของตัวโลกของตัวเอง อืม ก็น่าเท่านั้นแหละ ไม่ไม่ว่าพวกเขาจะเลือกหนทางที่ช่วยโลกไว้หรือไม่ก็ตาม ถ้าหากมีใครบางคนจะมาแทรกแซงความปรารถนาของเหล่าผู้คนที่สมควรได้กุญแจที่เป็นหนทางของพวกเขาเพื่อจะนำไปสู่สันติภาพทำให้เกิดโลกนี้แล้วก็ แล้วจะทำไงดีล่ะ เอาไง อืม โอเค คิดแบบนั้นก็ช่วยได้มากเลยแหละ หน้าที่ของตัวฉันเองก็เป็นงานแสงทาง คอยชี้หลอกผู้คนที่ไม่รู้จักโลกใบนี้ที่ไม่มีทางเลือกนอกจากการต่อสู้นะนะ อืม ในทุกเรื่องราวที่ถูกสร้างขึ้น ผู้คนถูกรู้แล้วเกิดจากความเมตตาของพระเจ้า อุ้ย เมจิโก แหม อืม ก็สวยดีนะ <laughs> ฉันยังไม่ได้ขอบคุณที่ช่วยไว้เมื่อหลายวันก่อนเลย เมจิโกนะฮะ อืม คุณอลิทารอส อืม อลิทาเลียต่างหาก ก็ไม่ละไซฮะ กูเหมือนไอจังเลยเว้ย <laughs> เออ คือคุณเองมากินนะ ทับวางผลงั้นเหรอ อ๋อ ไม่ใช่นะฮะ อืม ยังไงวะ หิวมากหรือเปล่าคะเนี่ย จะซื้อมาด้วยนะคะ ซื้อแกงกะหรี่ของ <laughs> ลูกของตัวเองมาเว้ย <laughs> แบบนี้นี่เอง อืม ตัวจริงนะฮะ ตัวนี้ ถ้าพวกเรามาจากเรื่องราว อย่างที่เจ้าหญิงคนนั้นพูดไว้จริงๆด้วยนะ ก็จริงอยู่นะ แต่ที่ได้เห็นแบบนี้มันก็เป็นความสุขหน่อยละคะ การลืมนี้ไปซะได้เลย ยังมีอีกนะคะ พุดดิ้งเหรอ ใช่เลยแน่นอน นี่ขนมอีก เออ เอาเข้าไปมึง <laughs> ขนม ขนมของตัวเองหมดเลยฮะ จะทิ้งก็เหรอ หึ ถ้าไม่เอา เอามาให้ฉันก็ได้นะ ก็ได้อยู่หรอนะคะ โห ครูเซอร์เดอร์รู้วิธีพับถุงด้วยป่ะ ก็เก่งนะ เป็นการห่อที่ไม่เร็วเลยนะ อะไรล่ะ อืม ผมจะได้ใช้สิ่งนี้อีกแน่ โอ้โห เมจิโก <laughs> อย่ากลับว่าคุณยายนะฮะ โดนว่าคุณยายเลย เอ้า เรียบร้อย หนังสือมาอันเดียวซะได้นะ เธอกินก่อนก็เถอะนะ เดี๋ยวของฉันไว้ที่หลังอ่ะ เออ การกินด้วยกันทำให้อาหารอร่อยขึ้นนะคะ อาลีจัง นะ อาลีจังไม่เคยโดนเรียกใช่ไหมล่ะ หมอใช่ไหมล่ะ เรียกง่ายด้วยนะ แกงกะหรี่แบบไม่เผ็ดแน่เลยว่ะ มันเอาไว้สำหรับของเด็ก เอาอาลีจัง เอา ใหญ่บ้า บากาโมโนครับผม จะไม่ได้เป็นเด็กแล้วนะ กินไปเถอะ กินไปเถอะ อัศวินเอ้ย กินไปเถอะ เจ้าหญิงอัศวิน กินเถอะ เรียกไปเถอะ เรียก เรียกชื่อยากชิบหายเลย ไอ้กีเทอร์อะไรเนี่ย อร่อยใช่ไหมล่ะ อืม มันก็มีความสัมพันธ์นะ ถึงแม้จะเป็นตัวโกงก็เถอะ จะเป็น จะเป็น จะเป็นฝั่งของ ผู้หญิง เอ่อ ตัวร้ายหรือเปล่าก็ยังไม่รู้นะ ว่าสักวันจะได้กินแบบนี้กับทุกคนอีกครั้งนะ ทุกคน อืม ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะเป็นตัวร้ายตัวดีนะ ตามที่เจ้าหญิงชุดทหารคนนั้นบอกไว้ ได้ยิงแล้วสินะ คงต้องไปต่อสู้กับทุกคนอีกแล้วสินะ ต่อสู้ไอ้พวกนั้นนะ ถ้าหากพวกเขาต่อต้านแล้วก็คงจะประดากันอีกแน่ เพื่อที่ทำความปรารถนาของตัวเองเป็นจริง จะไม่ยอมให้ใครมาขวางแน่ อืม เอาวะ เอาไงต่อเว้ย ไม่ได้คุยกันนานนะครับ คือว่า ใครวะ ก็คือ ทำไมทำไมพูดงั้นฮัลโหล ไม่คิดว่าบ้า เอ๊ะเอารู้ด้วยป่ะ อืม โอเคครับ กลับมากันต่อกับ Re:Creator ครับผมก็มาดูกันต่อครับ มันเหลืออีกนิดนึง ผมก็เลยอยากจะทำต่อให้จบนะอ่ะ แต่ก็โอเคแล้วล่ะ จริงเหรอครับเนี่ย จริงสิ ว่าแต่เป็นใครล่ะ อันนั้นเอาไว้คุยกันที่หลัง แล้วนายอ่ะ หนึ่งในตัวละครผมครับ หมายถึงผมเขียนบทไว้นะครับ ผลงานล่าสุดของนายน่ะเหรอ เฮ้ย อย่าบอกนะว่า อ๋อ จักรกลนะฮะ จักรกลนิรันดร์มโนมาเกียพระเอกเหรอ ก็ไม่เชิงหรอกครับ เขาขับบิกิวมากินหน้ามาด้วยล่ะ มนุษย์ยักษ์ครับผม ยังไงผมก็บอกให้เขาไปซ่อนตัวที่สนามเบสบอลใกล้ๆบ้านญาติแล้วนะครับ อืม แล้วเขาล่ะ คายาวิยาอยู่อยู่ที่นั่นหรือเปล่า เขากำลัง กินข้าวอยู่ที่บ้านผมครับ กันดั้มมาแล้วครับผม <laughs> มา ก็มาแค่นี้แหละ มันไม่มีอะไรละ แค่นี้แหละมั้ง แค่นี้แหละครับ ไม่มีละ ก็ สวัสดีครับตอนเราก่อนพบใหม่วันหน้ากับ Re:Creator กับตอนที่ห้าครับผม บ๊ายบายครับผม บาย